แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เราจะมาเปิดรายชื่ออีก สามสิบเอ็ด จังหวัด เดินหน้า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะเปิดรายชื่อ สามสิบเอ็ด จังหวัดสุดท้ายนะคะ กระทรวงสาธารณสุขเตรียมเดินหน้านโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฟสที่ สี่ ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาภายหลังการประชุมผู้บริหารระดับสูง กระทรวงสาธารณสุข นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็ได้เปิดเผยที่ประชุมรับทราบความก้าวหน้า การขับเคลื่อนนโยบาย ยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ระยะที่ สี่ และจะมีการเดินหน้าอย่างแน่นอนใน สามสิบเอ็ด จังหวัดที่ยังเหลืออยู่นะคะโดยสธ.เตรียมความพร้อมเรียบร้อย ส่วนวันที่จะคิกออฟอย่างเป็นทางการกำลังอยู่ระหว่างประสานความร่วมมือทั้งหมดเพื่อให้เกิดความเหมาะสม ก่อนจะเผยต่อว่าทางหน่วยงานมีการยกระดับระบบส่งต่อผู้ป่วยให้มีความทันสมัยเป็นดิจิทัล ไม่ต้องใช้กระดาษเป็นใบส่งตัว สามารถใช้ระบบนี้ได้ตั้งแต่ระดับจังหวัด ระดับเขตและระดับประเทศ ตอนนี้มีการนำร่องแล้วที่เขตสุขภาพที่ สาม ซึ่งก็ประกอบด้วยจังหวัดชัยนาท กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ จากนั้นจะค่อยๆขยับขยายไปในเขตสุขภาพอื่นๆต่อไป สามสิบเอ็ด จังหวัดสุดท้าย เตรียมดำเนินการนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ เริ่มกันที่ภาคเหนือ สี่ จังหวัด จังหวัดตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก ภาคกลาง สิบสี่ จังหวัดนะคะ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ด จังหวัดนะคะ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคใต้ หก จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ และนครศรีธรรมราช อัปเดตรายชื่ออีก สามสิบเอ็ด จังหวัดเดินหน้า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว อัปเดต เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ